ญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็เป็น วันทำบุญเนื่องในเทศกาล ออกพรรษานะก็มีญาติโยมมาทำบุญที่วัดกันมากมายนะ ญาติโยมเหล่านั้นก็ได้นำภัตตาหารไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยแกงผลไม้ขนมต่างๆนำมาทำบุญกันนะเพื่อจะได้เป็นบุญทานจะได้นำมาถวายพระสงฆ์ สามเณรที่วัด ซึ่งก็มีจำนวนมากนะเดี๋ยวก็จะให้ญาติโยมได้ดู บรรยากาศที่มี คนมาทำบุญกันวันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อันนี้ก็เป็นเป็นเรียกว่าเป็นภาพนะเป็นบรรยากาศในศาลาก็จะเห็นว่ามีญาติโยมมาทำบุญเยอะ นะตอนนี้ก็ เลยเวลาเพลไปแล้วก็คือเลยเวลา สำหรับพระฉันไปแล้ว นะเป็นเวลาเที่ยงก็จะมีอาหารเหลือนะเดี๋ยวอาตมาก็จะได้นำอาหารที่เหลือนี้เอาไปแจก ให้กับ ญาติของผู้ป่วยที่โรงพยาบาลนะที่เฝ้าที่เฝ้าไข้อยู่ นะก็จะได้นำไปแจกเหล่านั้นนะเดี๋ยวมาดูก่อนอันนี้ก็เป็น อาหารนะที่เหลือ จาก พระสงฆ์ฉันแล้วก็เห็นว่ามีเยอะมากมายนะ มีทั้งแกงมีผลไม้มีขนม ผลไม้นะเยอะแยะขนมอะไรต่างๆ ผลไม้นมนี่โอ้โหเยอะแยะเลยนะ นี่ นะมีเยอะแยะมากมายนะเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะ เอ่อ เดี๋ยวเราก็จะเอาอาหารเหล่านี้นะไปจัด ใส่ถุงนะเพื่อที่จะนำไปแจกต่อไปเดี๋ยวก็จะมีญาติโยมอุบาสกอุบาสิกามาช่วยจัดเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้จัดก่อน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้ก็มีโยมมาช่วยจัด อาหารใส่ถุงนะมีข้าวมีหวานมีขนมมีผลไม้ จัดใส่ถุง ได้กี่ถุงเดี๋ยวก็นำไป แจก ที่โรงพยาบาลกัน
นี่นี่นี่มารวมมันนี่
ญาติโยมทุกท่านนะตอนนี้อาตมาก็ได้นำอาหารที่ได้แพ็คใส่ของจัดเรียบร้อยมีขนมบ้างผลไม้บ้างข้าวแกงบ้างอะไรก็รวมๆกัน ตอนนี้ก็ออกเดินทางมาแล้วนะเดี๋ยวก็จะเดินทางไปที่โรงพยาบาล นะเพื่อที่จะนำไปแจก ตอนนี้ก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะเดี๋ยวก็เข้าไปในโรงพยาบาล ก็นี่ก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาลแล้ววันนี้เรามาที่ตึก ศัลยกรรมหญิงก็เป็นตึกผู้ป่วย ผู้หญิงก็เดี๋ยวเราก็จะแจกอาหารให้กับญาติ ของผู้ป่วยเดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอพยาบาลตอนนี้พยาบาลก็ไปตาม ไปตามญาติมาคนเฝ้ามา อ่ะ โยมนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวมาพร้อมๆกัน มา พร้อมๆกัน อ่ะคุณพยาบาลมานี่ โยมพยาบาลมานี่ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะแจกเดี๋ยวอาตมาให้โยมเป็นคนแจกอ่ะโยมมารับมามาตรงนี้มามานี้มานี้มาตรงนี้ตรงนี้อ่ะมารับเลย อ่ารับไปคนละหนึ่งชุดนะอ่าไปทานอ่า อ่าไป มาเลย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 คนละหนึ่งชุด มีมีมีอาหารมีผลไม้มีขนม อ่า จ้ะ อ่ารับไปเลยนะเอาไปทานนะไม่อ่าไม่ต้องไปซื้อจะได้ไม่ต้องไปซื้อประหยัดประหยัดเงินนะอ่าไป อ่ารับเลยรับเลยอ่ารับเลย อ่ารับเลย อ่า อ่าเดี๋ยว อ่ามา มาเร็ว
เดี๋ยวถ้า ถ้ามีเดี๋ยว พระอาจารย์จะมีห้องแยกคุณญาติที่อยู่
ได้ได้มามามาอ้าวใครใครยังไม่ได้ได้ยังอ่ามารับไปอ่า
ตัวเล็กให้นางแม่เดี๋ยวตัวเล็กให้นางกับลูก
เอาขนมไหมเอามาเร็วมาขนมเร็ว
ใครยังไม่ได้
มามามานั่น มามารับไป อ่า จะมี
มีในห้องในห้อง
ได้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 
อันอันนี้ญาติเอาไปแล้วใช่ไหม ยังไม่ได้
อ่าป้ายังไม่ได้รับไปรับไป
ญาติเอาไปแล้วอ่ะ
อ่าแล้วอ่าไปมี
มีมีในห้อง
ได้ได้ไปไป
อันนี้หนูฝากไว้แค่น้ำฝากไว้นะ
อ่าแล้วฝากน้องมาฝากน้องมาฝากน้องมา ไป เอายกเข้าไปเลยตามมันเลย อ๋อ
ได้ถือโอกาสมาเยี่ยม
ใช่ใช่อ่าใช่
คนไข้คนไข้ไป
ใช่
พี่สาวพา พี่สาวพาที่ไป สวดมนต์ทุกอาทิตย์อ่ะ
อ๋อ อ่า
เปิดแมสได้ลองเปิดแมสได้
ไม่เป็นไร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 อ่าอ่ายอมรับอาหารไว้อ่าแต่เผื่อ
ค่ะขอบคุณมาก
เผื่อให้คนเฝ้าญาติมา อ่าจ้ะจ้ะจ้ะ
ค่ะ
ทานขนมได้แต่ว่าผล
ส่วนอาหารที่เหลือนี้ก็เดี๋ยวฝากพยาบาลเป็นธุระด้วยนะครับก็ให้พยาบาลด้วยนะครับเอาไว้ทานขนมกันแล้วก็ที่เหลือพยาบาลก็พิจารณาดูแล้วกันมีมีญาติใครมาก็มอบให้ด้วยแล้วกันนะธรรมะจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าแม่บ้านหนึ่งชุด
ได้ได้ได้จ้ะนั้นอาตมากลับก่อนนะจ้ะจ้ะจ้ะ